สวัสดีครับ ผมต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับ วันนี้ต๋องพามาชม รีโว่ตอนเดียวนะครับ แปลงหน้าใส่กระจังหน้าโครเมียม นะครับ ล้อหน้า จัดทรงแบบสายย่อนะครับ ข้างหน้ายาง สองสี่ห้าสี่ห้า นะครับ อาร์ สิบแปด นี่ด้านหลังเป็นทรงย่อแบบนี้สายย่อแบบนี้นะ ข้างหลังล้อบรรทุกขอบ สิบสี่ นะครับ ด้านล่างนี่ ช่วงล่างนะครับ บรรทุกสามตัน ฟิตฟิตนะครับ ตู้เป็นตู้ซิ่งนะครับ อ่าตู้เป็นตู้ตรงซิ่งหัวจะเป็นอย่างนี้นะครับ มาย้ำโปรโมชั่นกันอีกครั้งนะครับ โปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับ กับต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับ เครื่อง สองพันแปด ตู้ทึบช่วงล่างวิ่ง สาม ตันนะครับ แบบนี้นะครับทำฟรีดาวน์ได้นะครับ สอบถาม ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า แปด เก้า เก้า นะครับ ซื้อได้ทั่วประเทศจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ขอบพระคุณครับ